ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับเราอีกแล้วโยมนะ ในช่วงเช้าวันนี้เราก็มาเจอผลไม้ชนิดหนึ่งโยมที่อยู่กลางป่าดงพงไพร นะวันนี้เราก็นะจะทำการ นะพิสูจน์แล้วก็ชันสูตร เนื่องจาก ถ้าหากใครที่หลงป่าหรือว่าอะไรก็ตามโยมนะ สามารถที่จะนำไปนะรับประทานได้นะซึ่งผลไม้นี้นะก็ แถวแถวประเทศเอธิโอเปีย หรือว่าแถวแถวประเทศ ประเทศโอ้ยนะที่ที่เขมรเยิงนี่แหละนะ นี่นี่เรา ก็ได้มาแล้วนะ นะซึ่งมีหลากหลายหน่วย นะมีหลายๆผล นี่เรียกว่าเพลตุมกุนจาบหรือเจิงจาบแล้วแต่นะพื้นที่เขาเรียกกันนะซึ่งนะมันจะมีความหลากหลายทาง วัฒนธรรมโอ้ทางอะไรเม็ดทางโอ้ ทางพันธกรรมเนอะโยมนะซึ่งบางผลนะมันอาจจะนะมด เข้าไปกินได้นะเนื่องจากมันอร่อยนะมันมีรสชาติหวานกลมกล่อมกลมเยกลมกล่องเย กลมกล่อมเออกลมกล่อมถูกแล้วนี่ต้นมันจะมีลักษณะใบเป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะอยู่ใต้ใบอย่างนี้นะโยมนะนี่โอ้อันนี้ก็น่ากินมากเลย นะเขาบอกว่าห้ามเด็ดโยมนะห้ามพรากของเคี้ยว อาตมาไม่เด็ดก็ได้ ฉันเอาเลย